สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ต่างชาติอึ้งลุคล่าสุดของลิซ่าblackpink บาร์บี้มีชีวิตสวยเกินมนุษย์ เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยก็ว่าได้ครับสำหรับสาวลิซ่าลลิษามโนบาล หรือที่รู้จักกันในนามของลิซ่าจากวง blackpink เป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทยที่ไปโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลี และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้จริงๆครับ กับยอดติดตามอินสตาแกรมของสาวลิซ่าทะลุ 71 ล้าน4แสนคนแล้ว และล่าสุดวันนี้ 8 มกราคม 2565 ลิซ่าblackpink ก็ได้มาอัปเดตผ่านอินสตาแกรมอีกครั้ง มาดูลุคผมยาวสีชมพูพร้อมทั้งใส่ชุดสีขาว โดยโพสต์นี้ได้ใจบรรดาบลิงชาวต่างชาติไปเต็มๆ พร้อมทั้งยังได้รับฉายาว่าบาร์บี้เดินได้ บอกเลยว่าลุคนี้ตกแฟนคลับฝั่งอินเตอร์ได้รัวๆเลยละครับ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ